งานเกษียณปีนี้ขอบใจลูกๆหลานๆลูก ของพ่อตาคูณแม่สังวานบัวศรี ที่พี่สาวเกษียณอายุราชการ แล้วก็ น้องๆลูกๆหลานๆที่ทำให้แบบอบอุ่น ถึงจะเป็นทริปเล็กๆแต่ก็มีความสุข ก็ขอให้น้องๆนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พี่รู้สึกอบอุ่นมาก น้ำตาจะไหลเลย นะคะที่น้องๆพากันทำให้แบบนี้ ก็ พี่ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมีความฝัง มีความสุขสมหวังในชีวิต รักทุกๆคน ก็คงจะดูแลทุกคนไปเท่าที่จะดูแลได้ เออเท่าที่จะดูแลได้ รักทุกคนเลย งานนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะ งานนี้ไม่ได้มีง่ายๆไม่ได้เกิดง่ายๆแต่เพราะความรักของน้องๆทำให้เกิดในวันนี้พี่ก็ขออวยพรอวยชัยให้น้องๆร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงแข็งแรงมีสุขภาพที่ดี ดูแลกันไป